สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนในคลิปนี้นะคะ กับช่องของอ้อมน้อยนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนกลับมาแล้วกับการรีวิวผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะอ้ำก็จะมารีวิวนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะทุกคนนั่นก็คือมาร์คมะลินั่นเองค่ะ แบลทำไมก่อนทำไมถึงต้องแบลอ่ะแม่คือเป็นตัวเราหรอใช่คือแบบเราแบบแล้วแต่อารมณ์นะคลิปนี้นะคะอ้ำจะมาพูดถึงมาร์คมะลิตัวนี้นะคะ ทุกคนซึ่งมาร์คมะลิตัวนี้นะคะ ทุกคนกำลังเป็นที่โด่งดังแล้วเป็นกระแสแรงมากๆนะคะ ทุกคนแต่ที่สำคัญคืออ้ำอะไปตามหารีวิวใน YouTube อะคือหาไม่มีเลยค่ะทุกคนคือน้อยมากๆอ้ำก็เลยอะถ้างั้นอ้ำมาทำคลิป YouTube อ้ำมาทำคลิปรีวิวตัวนี้ดีกว่าเผื่อใครที่กำลังสนใจมาร์คมะลิตัวนี้อยู่ จะได้ใช้คลิปของอ้ำนะคะ เป็นส่วนในการตัดสินใจในการซื้อเนาะก็ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวหน้าแห้ง ไม่ชุ่มชื่น เป็นสิวรอยสิวต่างๆ ไม่หายสักที แล้วก็เป็นผิวแพ้ง่าย จะมาพูดถึงตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เขาเด็ดดวงมากๆนะคะ ทุกคนซึ่งมาร์คมะลิตัวนี้ค่ะ ทุกคนเขาเป็น sleeping mask นะคะ ทุกคนเปิดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนนี่เป็นกล่องแบบนี้น่ารักตะมูตะมีมากๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะทุกคนนี่นะคือแบบว่าเป็นฉลากสีม่วงๆแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นกระปุกสีขาวแบบนี้นะคะ ทุกคนตะมูตะมีน่ารักมากๆเลย อย่างที่อ้ำบอกไปนะคะ ทุกคนในเมื่อเขาเป็นมาร์กมะลิเนี่ยคือตัวนี้ก็จะเป็น sleeping mask ซึ่งเราจะทาก่อนก่อนนอนนะคะ ทุกคนมาร์กไปเลยค่ะ แล้วก็หลับไปเลยและที่สำคัญเขาเป็นเจลลี่มาร์กด้วยนะคะ ทุกคนคือมันจะนุ่มชุ่มชื่นมากๆและทำให้ผิวของเราอิ่มน้ำตื่นมาผิวของเราก็จะฟูอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะทุกคน อย่างที่บอกไปสำหรับใครที่เป็นสิวรอยดำรอยแดงแล้วไม่หายสักทีนะคะ ทุกคนอ้ำแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนเราทาก่อนนอนนะคะ ทุกคนเป็นประจำทุกวันและก็ทุกคืนนะคะ ทุกคนเหตุผลง่ายๆของการใช้ผลิตภัณฑ์หรือสกินแคร์ต่างๆ
ส่วนมากคนที่ไม่เห็นผลคือเขาจะใช้แบบแค่กระปุกเดียว ก็บางทีใช้ไม่สม่ำเสมอ
แต่ตัวนี้นะคะ ทุกคนอ้ำขอย้ำแล้วก็แนะนำเลยว่าเราควรใช้เป็นประจำทุกครั้ง คือมันจะเห็นผลได้ดีเลยค่ะทุกคน แล้วมาร์กมะลิช่วยเรื่องอะไร มาร์กมะลิจะช่วยในเรื่องของสิวลดรอยดำรอยแดง ลดการเกิดสิวใหม่ สร้างภูมิคุ้มกันให้ผิวของเรานั้นแข็งแรงขึ้น ผิวหน้าของเราจะกระจ่างใส อิ่มน้ำ อิ่มฟู และที่สำคัญเหมาะกับผิวแพ้ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้นะคะ และยังจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวเก่า ลดสิวฝ้ากระ และผลัดเซลล์ผิวของเราให้กระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้คือเขามีส่วนผสมแบบหลากหลายชนิดมากค่ะทุกคน และมีแต่ส่วนผสมที่ปังๆทั้งนั้นเลย และที่สำคัญค่ะมาร์กมะลิตัวนี้นะคะ ยังอุดมไปด้วยสารสกัดที่มาจากผลไม้ทั้งหมด ห้า ชนิดค่ะ ที่มีคุณสมบัติช่วยผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆ และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบและลดระดับความเครียดในเซลล์ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีส่วนประกอบของเซรามายด์และสารสกัดจากแลคโตไมซิสที่ช่วยผิวของเราชุ่มชื่นและทำให้ผิวของเราแข็งแรงค่ะทุกคน เดี๋ยวอ้ำจะให้ทุกคนดูเนื้อของเขานะคะ ว่าเนื้อของเขาเป็นยังไงเนาะนี่กลิ่นนะคะพอเปิดออกมาก็จะเจอฝาปิดอย่างนี้ อันนึงนี่ปลอดภัยมากๆเลยนี่นะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวอ้ำให้ดูนะ นี่นะ อันนี้จะเป็นเนื้อของเขานะคะ ทุกคนเนื้อของเขาจะเป็นเจลเป็นเจลใสๆอย่างนี้นะคะ ทุกคนนี่แบบนี้เลย นี่เป็นเจลใสอย่างนี้แล้วก็มีกลิ่นคล้ายๆดอกมะลิอ่อนๆค่ะทุกคน เกลี่ยง่ายนะคะ ทุกคนแล้วก็ซึมเร็วมากๆเลย พอเกลี่ยไปปุ๊บเราจะยังรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเคลือบปีกของเราบางๆอยู่ค่ะทุกคนกลิ่นหอมกลิ่นมะลิอ่อนๆนะคะ ทุกคนคืออันนี้ออร์แกนิกสุดๆเลยค่ะ มีส่วนประกอบสำคัญได้แก่ สารสกัดจากผลบิลเบอร์รี่ สารสกัดที่ได้มาจากต้นอ้อย สารสกัดที่ได้มาจากส้ม สารสกัดจากเลมอน สารสกัดจากน้ำตาลเมเปิ้ล วิตามิน บี สาม เซรามายด์โซเดียมไฮยาลูโรนิก สารสกัดกาแลคโตไมซิส และก็สารสกัดจากว่านหางจระเข้นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งสารสกัดแต่ละอย่างเนี่ย คือต้องบอกว่าออร์แกนิกสุดๆ แล้วบางอย่างก็คือดีมากๆ อย่างเช่นวิตามิน บี สาม เนี่ย ตัวนี้เขาจะทำให้ผิวของเรานะคะกระจ่างใสขึ้นเนาะ แล้วก็สารสกัดกาแลคโตไมซิสเนี่ยตัวนี้นะคะเป็นหลักๆสำคัญเลยที่จะทำให้เซลล์ผิวของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ค่ะทุกคนไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าตัวนี้นะคะ อ้ำก็ใช้ก่อนนอนเหมือนกันค่ะทุกคนคืออ้ำเป็นคนที่แพ้ง่ายมากๆแล้วก็สิวนะคะ ทุกคนบุกจริงๆค่ะ และที่สำคัญค่ะทุกคนไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์และไม่มีสเตียรอยด์ค่ะทุกคน ถ้าใครสนใจนะคะ ทุกคนคืออ้ำแนะนำให้ไปตามเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวอ้ำจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็จะขึ้นช่องทางการติดต่อการสั่งซื้อไว้ตรงนี้ด้วยค่ะทุกคนโอเคเนาะและตัวนี้นะคะ ทุกคนมาส์กมะลินะคะหนึ่งกระปุกนะคะ เพียงแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเองค่ะ ทุกคนคือใช้ได้นานมากๆเป็นสิวเรื้อรังต่างๆนะคะ ทุกคนอ้ำแนะนำนะคะ ให้ลองใช้เนาะและมากไปกว่านั้นค่ะ ทุกคนหนึ่งกระปุกสามร้อยเก้าสิบบาทยังไม่พอนะคะ ก็ยังส่งฟรีด้วยค่ะ ตั้งแต่หนึ่งกระปุกแรกเลยสองกระปุกเพียงหกร้อยเก้าสิบบาท และก็สามกระปุกเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ ทุกคนส่งฟรีหมดเลยนะคะ ทุกคนทุกรายการค่ะ ทุกคนคือคุ้มมากๆโอเคค่ะ ทุกคนถ้าสมมติว่าใครนะคะ สนใจแล้วก็แบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันโอเค รู้สึกว่าแบบเคยใช้แล้ว หรือว่าอยากจะลองใช้นะคะ ทุกคนให้คลิปนี้ของอ้ำนะคะ เป็นคลิปที่ทำให้ทุกคนได้ตัดสินใจในการซื้อนะคะ ทุกคนโอเคค่ะ ทุกคนอย่างที่อ้ำแจ้งไปนะคะ ถ้าใครสนใจอ้ำจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อต่างๆนะคะ ไว้ที่ใต้คลิปนี้ และที่สำคัญถ้าเกิดว่าใครแบบอุ๊ยอยากจะรู้สรรพคุณเพิ่มมากกว่านี้ สามารถไปสอบถามพี่แอดมินนะคะ ได้ที่ไลน์นี้เลยค่ะทุกคนอยากให้อ้ำนะคะ รีวิวผลิตภัณฑ์หรือสกินแคร์อะไรต่างๆ หรือเครื่องสำอางอะไรต่างๆนะคะ อะไรเพิ่มมากกว่านี้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ทุกคนและสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ See you later bye bye อืม